เดี๋ยว พี่อาจารย์หมอจะรีบไปไหนครับเนี่ย พี่อาจารย์หมอไม่อยากรู้เลยเหรอ ว่าผมคุยอะไรกับเขาบ้าง
งั้น เดี๋ยวกูจะกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วกัน
มีเพียงรอยยิ้มที่กลับเลือนหายไป จากหัวใจ นานแค่ไหนไม่เคยได้รู้
เรื่องเพื่อนสนิทที่มึงบอกอะ
ทุกครั้งที่ฉันนอนหลับตา
สายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆนะ
ยังคงมองเห็นแต่ใบหน้าเธอเพ้อฝัน
อยากให้มันต้องเป็นแบบกูอะ
และยังเก็บไปหวังว่าเธอจะกลับมา
ที่เป็นพี่ที่ไม่ดี
แม้ตอนสุดท้ายต้องจากลา
ที่แสดงออกคำว่ารักไม่เป็น
อยากจะขอเพียงสบสายตาหา กัน ดังความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง